สวัสดีครับส่งงานครับ ตารถครับ ตารถมาจะได้กว่าท้ายกว่าเลยนะครับ ไฟหรี่ครับ ต่ำครับ สูงครับ projector ทางร้านเป็นไฟ xenon สูงต่ำเป็นตัวมาดูเรามาดูแสงหน้ารถกันนะครับ แสงเก็บมันล้อผมเลยครับ สูงครับ ปล่อยครับ มาดูผ่านฟิล์มตัวรถกันนะครับ สูงครับ ปล่อยครับ ความสว่างนอกตัวรถและในตัวรถไม่ต่างกันนะครับ คันนี้เป็น Hyundai H หนึ่ง นะครับ ได้เข้ามาอัปเกรดเป็น BI-VOX เก้าจุดหนึ่ง Black Edition นะครับ พร้อมวงแหวนเวนตายครับ ประหลาดฟาสเทน เดวิวายตาแดงนะครับ daylight on daylight ออดี้เดียวสเต็ปนะครับ ผ่านมาเลยครับ เนี่ยครับ สเต็ปเลี้ยววิ่งนะครับ สนใจงานดีๆเนี่ยติดต่อทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon งานโดยทีมงานช่างหมีครับผมครับ